ผ่านไปนะฮะ หนึ่ง หนึ่งวัน ในการอ่านพระสูตร ก็ ไอ้ที่เงียบๆไปเนี่ยนะ หนึ่งเดือนเต็มๆนี่นะนับได้หนึ่งเดือนเต็มๆนะที่ไม่ได้อ่าน นะ เพราะว่ามันมีอาพาธนะโอ้ยบอกภาษาพระเลยนะอาพาธนะคือมันบ่สบายนะฮะ มีโรคกำเริบนะ เป็นจุกๆแน่นๆในท้องนะฮะไอ้สิ่งที่เฮามองบ่เห็นมันเป็นปัญหาเด้ครับ มันรักษายากเออ คันไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยจักจริงบ่จริงเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เรียนมาทางนี้ หมอเขาว่าก็ว่าน้ำเขาเขาจัดยาให้กินเอาก็กินน้ำเขานะกินแล้วมันบ่ดีขึ้นก็ไปหาเขาอีกนะไปหาเขาดูๆเขาเขาก็จัดยาเดิมๆนั่นแหละนะฮะ คราวนี้ไอ้ การที่เป็นโรคแบบนี้โรคที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันต้องใช้ความเพียรพยายามปรารภต่อสู้กับมันเออ แล้วอีกอย่าง เรามันอยู่ตัวคนเดียวมันต้องระมัดระวังในเรื่องนี้อย่างมากนะฮะ คราวนี้ ถามว่าแล้วเวลามีโรคภัยเข้ามาบังเบียดเนี่ย ทำยังไงในเมื่ออยู่ตัวคนเดียว เราก็ต้องมีหลักหลักยึดนะฮะ หลักยึดตัวนี้ก็คือต้องเป็นธรรมะ นะเอาธรรมะมาเป็นแก่นกลางนะในการ ให้จิตไปจับยึดเอาไว้ ถ้าไม่มีธรรมะมาเป็นแก่นกลางให้จิตไปจับยึดเนี่ย มันจะอยู่ไม่ได้นะฮะ ไหนจะความเจ็บเข้ามารุมเร้านะไหนจะต้องคิดน้อยอกน้อยใจตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูอยู่คนเดียวต้องมีโรคนู่นนั่นนี่คนจะมาสนอกสนใจก็ไม่มีมันจะคิดนานาแบบนะฮะ พอคิดนานาแบบมันจะทำให้เราไป เพิ่มความเจ็บให้กับ ร่างกายของเราอีกนะฮะ ร่างกายนี่มันก็รับภาระหนักอยู่แล้วเจ็บอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าจิตเราไม่มีหลักยืนหลักยึดเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่ม พอมันยิ่งเพิ่มเข้าไปหนักๆเนี่ยจิตมันอ่อนล้าจิตมันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับ ความยากลำบากได้ดีไม่ดีผูกคอตายเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ภายในเวลาหนึ่งเดือนที่ไม่มีการอ่านที่ไม่มีการใช้เสียงเนี่ย อาพาธมันกำเริบหนักนะฮะคือไม่สบายหนัก บางทีขณะที่เดินจงกรมอยู่ในตึกเนี่ยนะฮะหน้าเกือบถูไปกับดินเลยนะคือมันปวดท้องมากมันปวดจนตัวขดนะเออ แล้วคราวนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเรามันก็อยู่ตัวคนเดียว มันก็ต้องเอาตัวนี้ละฮะเอาหลักของธรรมะนี่แหละเข้ามาเป็นตัวข่ม นะ พอเอาธรรมะมาข่มแล้วพอ รุ่งสาง อาการอาการมันดีขึ้นนะฮะ เราก็ พยุงเอาสังขารอันโทรมๆเนี่ย ไปหาสถานที่นะฮะที่ควรจะบำรุงรักษาซ่อมแซมร่างกายนี้ได้นะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะบรรเทาขึ้นบรรเทาขึ้นนะคือร่างกายเนี้ยเราก็ต้องดูแลมันเพื่อ ดูแลมันไปทำตามทำกฎเกณฑ์ของมันนะตามธรรมชาติของมันนะ เออตราบใดที่มันยังไม่ไปมันยังไม่สิ้นมันยังไม่ถึงวาระของมันเนี่ยเราก็ต้องดูแลมันนะฮะดูแลเท่าที่ดูแลได้นะนะฮะ บ่แมนว่าสิไปกระเสือกกระสนเอาจนว่าตัวเองเดือดร้อนมันกับบ่แมน การเจ็บป่วยครั้งนี้มันเป็นบททดสอบมันเป็นบททดสอบธรรมะที่เราร่ำเรียนมานะฮะ คือศึกษาธรรมะมาเนี่ย พอมีโรคาพยาธิเข้ามาเบียดเบียนอย่างเงี้ย มันเหมือนเครื่องเข้ามาทดสอบเราว่าเฮ้ยไอ้ที่มึงอ่านธรรมะมาเนี่ยมึงแน่ใจไหมว่าจิตมึงได้อยู่เออ คราวเนี้ย ไอ้ตัวโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมาบังเบียดเพื่อจะมาทดสอบจิตใจเราว่ามึงศึกษาธรรมะนี่ธรรมะเข้าไปถึงจิตมึงจริงไหม มึงจะทนได้ไหมมึงจะกระวนกระวายไหม มึงจะมีความโกรธโมโหโทโสแบบ ที่ไม่สามารถบังคับจิตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ โรคาพยาธิมันก็จะมาทดสอบเราแต่มันก็ทดสอบนานเกินไปนะฮะหนึ่งเดือนเต็มๆนะ การที่มันต้องมาทดสอบเนี่ยคือบางทีนอนก็ลำบากนั่งก็ลำบากเดินก็ลำบากนะฮะ มันอึดอัดไปหมดอ่ะ บางทีมันเหมือนจะปวดขี้ปวดเยี่ยวอะไรของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะทั้งคืนอ่ะ นะ คือมันทรมานมาก จนในที่สุด เราก็ผ่าน ผ่านเหตุการณ์ที่มันทรมานเราเนี่ย คือการต่อสู้กับมัจจุราชนี่ก็หนักเหมือนกันนะฮะ เหตุการณ์ครั้งนี้เลยเป็นประสบการณ์ในการที่เรามีธรรมะเราศึกษาธรรมะ ธรรมะ จะช่วยในเวลาที่เราเกิดอาพาธ เกิดไม่สบายนะ มันจะช่วยได้มาก ทางร่างกายเนี่ยก็โอเคละหมอก็ต้องดูแลรักษาใช่ไหม เราก็ต้องเอาร่างกายอันโทรมๆไปหาหมอเออให้หมอช่วยซ่อมแซมบำรุงรักษาในส่วนที่มันสึกหรอไปหายไป คราวนี้ไอ้จิตใจเนี่ยมันตัวสำคัญ จิตใจคือมันต้องมีอะไรยึดนะฮะ ถ้าเราไม่มีธรรมะเป็นตัวกลางเป็นตัวหลัก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปยึดอะไร เพราะว่าสิ่งอย่างอื่นเรายึดเราก็พึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ แต่ธรรมะ ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้ว มันจะสามารถบรรเทาโรคาพยาธิได้นะฮะ แต่ถ้าคนไม่เคยศึกษาคนไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็บอกไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าธรรมะนี่จะเป็นโอสถที่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดได้ ก็แน่นอนละครับก็ในเมื่อเขาไม่ศึกษาเขาก็ต้องมีความคิดที่ว่าไม่เชื่อนะแต่ถ้าเรามาคิดดูอีกทีบรรดาพระ ผู้ที่ เป็นพระอยู่ในศีลกินในธรรมเนี่ยนะฮะ เขาจะไม่ค่อยกระวนกระวายในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องของความอาพาธนะถึงเวลามันจะตายมันก็โอเคแล้วมันก็ต้องตาย เราไปห้ามเราไปปรามอะไรมันไม่ได้นะฮะพระอาจารย์ที่โด่งดังเนี่ยนะฮะลูกศิษย์จะพาไปหาหมอหาหมาเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้ว เขาก็จะห้ามว่าช่างมันเถอะ ถึงกาลเวลามันก็ต้องไป นะฮะ พระพุทธเจ้าบอกกับพระอานนท์ว่าสังขารเนี่ย มันเหมือนเกวียนเก่าค่ำคร่านะฮะ รอวันที่ เขาจะเอาไม้ไผ่เนี่ยมาซ่อมแซมปะทะปะทังเอาไว้นะฮะ เนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องทรุดโทรมนะมันเหมือนเครื่องปั้นดินเผาอะเออ ปั้นขึ้นตั้งอยู่เรียบร้อยอีกหน่อยมันก็แตกสลายหายไป เพราะฉะนั้น การมีธรรมะเอาไว้เป็นที่พึ่ง กับการที่ไม่มีธรรมะเอาไว้เป็นที่พึ่ง มันจะต่างกันคนที่มีธรรมะเอาไว้เป็นที่พึ่งเวลามีความทุกข์อะไรเข้ามาปั๊บเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกระวนกระวายจะเป็นคนที่หนักแน่น สามารถทนต่อโรคาพยาธิได้ประมาณหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ เป็นบทเรียนจาก หนึ่งเดือนที่ผ่านมาต่อสู้กับโรคาพยาธิ ด้วยตนเองนะฮะ ที่หนึ่งเดือนผ่านมาที่ไม่อ่านหนังสือเลยเนี่ยหรืออ่านว่างกระปิดกระปอยนี่นะฮะ จะบอกอะไรให้ คือ อารมณ์อารมณ์ อารมณ์ในการที่ ที่จะเข้าไปอยู่กับหนังสืออารมณ์ที่จะเข้าไปอยู่กับธรรมะตอนนั้นนะ มันไม่มีเลย ภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามันไม่มีเลยมันไม่มีเพราะอะไรเพราะหนึ่ง ก็ คือ คือกายมันไม่พร้อมอ่ะใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยคิดเห็นแต่คำที่พระพุทธเจ้าท่านสอนตอนที่ท่านกำลัง บำเพ็ญเพียรภาวนา นะฮะตอนที่ทรมานร่างกาย นะ เพื่อจะบรรลุนะฮะ ไอ้เราก็ คิดอยู่ในใจว่าไอ้ใจนะมันพร้อมพร้อมที่จะศึกษาพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะอ่าน ทุกขณะทุกเมื่อ แต่คราวนี้พอมานั่งปั๊บ คือ โรคาพยาธิมันบังเบียดแล้วมันไม่สามารถที่จะ ที่จะ เอาจิตมาจับจ้องอยู่ในพระสูตรนี้ได้นะมันก็ต้องใช้วิธีการอื่นเอาธรรมะเข้ามาครอบงำท่านบอกว่าถ้าจิตมันไม่มีสมาธินี่ห้ามนะฮะ ห้าม ห้ามทำสมาธิ นะฮะถ้ามันไม่มีสมาธินี่ห้ามนะ ท่านบอกให้ไป ทำอย่างอื่นแทนนะฮะ ก็คือจิตตอนนั้นมันสู้กับอาพาธพยาธิไม่ได้ก็คือความเจ็บท้องเนี่ยมันบันดาลขึ้นมาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะมันเจ็บๆหายหายหายเจ็บๆมันทำพอให้เรารำคาญนะ คราวนี้จะอ่านพระสูตรเนี่ยมันก็อ่านไม่ได้ในเมื่อมันอ่านไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีอื่นอย่างเช่น เดิน นะฮะ เดินก็คืออาศัยเดินจงกรมเนี่ยนะแล้วก็ สาธยายธรรม คิดหาพระสูตรที่ อะไรก็ได้ เพื่อให้มันมาบรรเทาความเจ็บไข้นะฮะบรรเทาอาพาธนี้ ได้ผลจริงๆนะฮะ คราวนี้ ไอ้หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่มันหายหายเป็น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 หายหายเนี่ย เวียนไปเวียนมาเข้าโรงพยาบาลเหมือนกับทางไปไร่ไปนาเนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย อาพาธมันมาถึงจริงๆเนี่ย มันบอกให้เรารู้ชัดเลยนะบอกให้เรารู้ชัดบอกให้เราเห็นเลยแหละนะ อันเนี้ยภาษาทางบ้านทางโลกโลกเขาบอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไอ้ตอนนี้ละชัดเลยนะฮะ ถ้า อาพาธเข้ามาบังเบียดแล้ว ใครคิดว่าถึงตอนนั้นแล้วค่อยจะมาศึกษาธรรมะนี่อย่าคิดนะฮะอย่าคิด ไม่ใช่หนทางนะฮะ ถึงคิดไปท่านก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ธรรมะได้นะเพราะ เจอมากับตัวเองนะหนึ่งเดือนเต็มๆที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยความเจ็บความ ทนทุกข์ทรมาน โดยมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเราต้องอะไรอย่างไงใช่ไหมแต่เรานะรู้ได้ด้วยตนเอง ธรรมะที่เคยศึกษามาเนี่ย ดีอย่างคือเรามีพื้นฐานเราศึกษามาแล้ว เราพอรู้ทางออกทางไปทางมาของมันพอเอามาใช้เป็นยาบรรเทา เป็นธรรมะโอสถบรรเทาความเจ็บปวดได้นะฮะ ก็คือเวลาเจ็บเวลาปวดขึ้นมาเนี่ยมันมันไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ เราคนเดียวเราก็ต้องยังไงล่ะปรารภความเพียรด้วยการหนึ่งเดินจงกรมนะฮะเพื่อขับ ขับไอ้สิ่งที่มันเจ็บมันปวดเนี่ยประกอบกับการ กินยากินอะไรเข้าไปนะฮะ อันเนี้ยจะบรรเทาได้เยอะนะ คราวนี้ลองมาคิดดูไอ้คนที่ไม่มีธรรมะเลยที่จะมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนี่ย เวลาโรคาพยาธิเข้ามาบังเบียดอย่างนี้นะมึงเอ้ย ยากนะฮะยากที่จะไปเรียนรู้ธรรมะตอนนั้นบางคนที่เจ็บปวดร้องโอดโอยอยากหาธรรมะนี่หาไม่ได้นะฮะบอกตรงๆธรรมะ มันไม่ใช่ของหายากของหาง่าย แต่คราวนี้ไอ้เวลาเราจะเอามาใช้มันจริงๆเนี่ยมันยาก ตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าธรรมะนะโอ้ยศึกษาเอาเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวถึงเวลาค่อยศึกษาอย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะ อันนั้นท่านคิดผิดมากๆนะ เพราะ มันจะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อว่า มันอยู่ในสมองเราจริงๆ มันฝังชิปอยู่ในหัวเราจริงๆในเมื่อความเจ็บขึ้นมาปั๊บมันไอชิปตัวเนี้ยมันจะออกมาต้านมันเหมือนเป็นยาต้านไวรัส เออธรรมะนี่เป็นเหมือนยาต้านไวรัสนะฮะ เวลามันเจ็บมาหนักๆจริงๆในตัวตัวขดตัวงอเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะก็บอกมันอย่างเดียวละ เออดีเว้ยนะฮะ ตายก็ตาย ในถึงตอนนี้แล้วตายก็ตายมันทำอะไรไม่ได้มันจะไปทำอะไรเราไปดิ้นกระเสือกกระสนไป ทำอะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะจะไปกล่าวร้ายโทษคนนั้นคนนี้อย่างงู้นอย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วตอนนี้ก็มีแต่อุเบกขาอย่างเดียวนะฮะ วางเฉยในความเจ็บปวดแล้วคราวนี้จะไปวางเฉยยังไงล่ะในเมื่อท่านไม่รู้เลยหนทางมัน ไอคนที่ขนาดศึกษาอยู่ขนาดนี้ก็ยังแทบ จะเอาชีวิตไม่รอดนะฮะ ก็ยังมีหลุดบ้างเวลาเจ็บเวลาปวดมาก็คิดน้อยอกน้อยใจตัวเองว่าต้องทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะหลุดหลุดเหมือนกันนะฮะหลุดจากธรรมะเหมือนกันนะแต่พอหลุดแล้วก็พยายามดึงกลับมานะ มา เอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแกนเป็นแกนเป็นหลักอ่ะเออ เอาเป็นหลักตั้งยึดเอาไว้ นะฮะถ้าไม่งั้น ไม่อยู่นะฮะ หนึ่งความเจ็บ ความเจ็บที่มันเกิดจากอาพาธโรคาพยาธิที่ท่านกำลังเป็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรทั้งนั้นแหละถ้ามันเป็นขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันมีปัญหาทันทีนะฮะ แต่ถ้ามันยังไม่เกิดเราไม่รู้หรอกนะเอาง่ายๆแค่นิดเดียวไม่ต้องเอาเจ็บท้องเจ็บไส้ไม่ต้องเอาละเอาแค่มีดหรืออะไรบาดมือมาเนี่ยนะฮะ พอมันอักเสบพอมันบวมขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันเกิดแล้วความคิดเริ่มเกิดแล้ว นะฮะความเจ็บความปวดเข้ามาในเริ่มคิดแล้ว การปรุงแต่งของมนุษย์เนี่ยมันจะปรุงแต่งไปเรื่อยไง นะฮะเพราะมันไม่มีหลักยึด พอมีดบาดนิดหน่อยเกิดแผลอักเสบขึ้นมาปั๊บเอาละเฮ้ยใครจะพากูไปหาหมอไปหาหมอแล้วมันจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้กูจะต้องไปบ่อยไหม อ่ะเกิดมันอาพาธขึ้นมาจริงๆมันอักเสบขึ้นมาจริงๆเกิดกูตายกูอะไรขึ้นมาในลูกเต้ากูจะไปอย่างนั้นมันจะคิดไปเรื่อยนะฮะเพราะมันมีหลักยึดนะ แต่ถ้ามันมีหลักยึดมันมาจับไอ้ตรงที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะผ่อนเบาความเจ็บปวดนี้ลงได้ ดีที่สุดก็คือพระสูตรที่เรื่อยเรื่อยเรื่อยนะเรื่อยที่มีด้ามจับสองข้างนะฮะ คราวนี้ เขาเอาเราไปนอน ไล่คนสองคนมันก็เอาเลื่อยที่มีด้ามจับสองข้างภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าเลื่อยจระเข้นะนะเออตัดต้นไม้ใหญ่ๆนะเออตัดต้นมะขามใหญ่ๆไม่เห็นเขียงกันไหม เอออันนั้นแหละเอิ้นว่าเลื่อยที่มือมีมือจับสองข้างนะ ไอ้สองคนนี่ก็คิดซะว่ามันเป็นเพชฌฆาต มันก็เห็นเราเป็นท่อนไม้มันก็ดึงกันไปดึงกันมาแย่งเลื่อยกันไปกันมานะในที่สุดร่างกายเราก็ขาดนะ แต่คราวนี้ขณะที่เรากำลังโดนเลื่อยอย่างเงี้ยนะฮะ โดนไอ้สองคนไม่รู้ว่าใครละนะฮะ ที่มันเป็นมารของเราเออกำลังเลื่อยอวัยวะเราอยู่เนี่ย แล้วก็ต่อสู้กับมัน เจ็บปวดใช่ไหมฮะ บางทีก็ถ้าไม่มีหลักยึด ไม่มีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวเราก็จะหลุดไปด่ามัน อ่าก็จะอะไรสารพัดนะ คำต่ำทรามก็จะออกมานะฮะด่าไอ้เพชฌฆาตสองคนนั้น หรือไม่ก็ถ้าไม่มีใครทำมันเกิดขึ้นด้วยตัวเองเนี่ย มันก็จะมีเหตุนะให้ตัวเองไม่พอใจ อาจจะคิดกล่าวล้าวกับหมออาจจะคิดให้คนที่ดูแลรักษาดูแลไม่ดีนู่นนั่นนี่มันจะคิดไปในทางโลกนะฮะ ถ้าสมมุติว่าตายตอนนั้นเราซวยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เลย บอกเป็นอุทาหรณ์นะ ตรงเนี้ยประสบมาเองหนึ่งเดือนเต็มๆที่ ที่ต้อง อ่าคลุกคลีอยู่กับมัน นะ คือเราจะอ่านหนังสือ มันก็ มากวนเหมือนมารนะ เดี๋ยวก็จุกเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็นู่นนั่นนี่ มันจะไม่มีความสุขหรอกนะ เราต้องหาวิธีการที่กำจัดมัน จน สองวันมาเนี้ยเมื่อวานกับวันเนี้ยดูอาการนะ ดูอาการรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันคงบรรเทาอะนะ อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือยาด้วยนะฮะยาจากโรงพยาบาลแล้วก็ละยาจากที่สั่งซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย กินเข้าไปแล้วมันเกิดบรรเทานะฮะ บรรเทาเนี่ยหมายถึงมันบรรเทากายนะฮะความเจ็บปวดในทางกายมันบรรเทามันมันเหมือนหายสนิทมันเหมือน อยู่ในอาการปกตินะฮะ ตอนนี้มันเหมือนอาการปกติมันไม่มีความเจ็บความปวดความอะไรทั้งนั้นแหละคือจะอ่านหนังสือจะอ่านไปทั้งวันก็อ่านได้ หรือ จะทำอะไรมันก็ไม่มีกังวลนะฮะโดยเฉพาะเดินเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ อ่ะลองเดินเดินเดินทุกวันจะต้อง เดินแบบระแวงเออเดินไปคิดไปเฮ้ยมันจะโผล่ขึ้นมาตอนไหนว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อเช้านี้เดินด้วยความ ความอะไรล่ะเขาเรียกว่าความเพลิดเพลินนะฮะไม่ใช่เพลิดเพลินไปทางอื่นนะคือเพลิดเพลินในอารมณ์ที่เรากำลัง กำลังเดินรู้จักเดินกำลังก้าวขารู้จักก้าวขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องไประแวงสงสัยว่าไอ้ความเจ็บความปวดมันจะขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วเวลาการก้าวเดินของเราแต่ละก้าวการไปแต่ละที่แต่ละ ก้าวเดินเนี่ย มันจะไม่เหมือนตอนเราอาพาธนะฮะตอนเราอาพาธนี่มันเหนื่อยนะฮะ คือมันเดินตัวตรงไม่ได้ก็ต้องงออยู่ตลอดเออ ไอ้ตัวเนี้ย ก็เลย ทำให้เรายิ่งคิดถึงคำสอนที่พระพุทธองค์ท่านสอนเอาไว้ จิตเนี่ยสำคัญที่สุด สำคัญซะยิ่งกว่าความเจ็บไข้ในร่างกายเราอีก นะฮะ ลองคิดดู ถ้าท่านเป็นโรคมะเร็ง นะ สังเกตจากคนที่เขาเป็นโรคมะเร็งนะฮะ เป็นแล้วไม่มีทางออก ไม่รู้ธรรมะ พอไม่รู้ธรรมะก็ไปยึดในทางที่ผิดนะฮะ พอไปยึดในทางที่ผิดก็คิดว่าไอ้พวกนั้นมันจะช่วยได้ บนบานศาลกล่าวนู่นนั่นนี่ นะฮะเพื่อจะให้มันมาช่วย นะแต่คราวนี้สุดท้ายมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ บุคคลนี้ก็ต้องทนทุกข์ทรมานตามเดิมร้องโอดโอยนะฮะ แล้วก็นี่ไอ้การโอดโอยของเราเนี่ย คนภายนอกมันมาช่วยเราโอดโอยแล้วมันหายเจ็บที่ไหนล่ะ มันไม่หายนะฮะ มันก็ได้แต่แค่คำปลอบอกปลอบใจกัน ไอ้ตนนี้แหละ มันขึ้นมาเลยตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยขึ้นชัดเลยไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ พระสูตรนี้ขึ้นมาชัดเลย นะ ในเมื่อตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเอาทำยังไงล่ะ เราถึงจะพึ่งตนพึ่งธรรมได้ เราก็ต้องพึ่งตัวเราก่อน พึ่งตัวเราทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง เฮ้ยแต่มันจะแข็งแรงยังไงไอ้ตอนที่ ตอนที่เนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นมันอาพาธ เออก่อนที่มันจะอาพาธหนักไปกว่านี้ก็ต้องรีบสิ ศึกษาหาความรู้หาโอสถ ทิพย์โอสถทิพย์ก็คือธรรมะนี่แหละนะฮะ ที่มันจะไประงับ นะ สิ่งที่มันเป็นอยู่ได้ อันนี้มันต้องคนที่ ต้องคนที่ผ่านพุทธวจนะมาจริงๆนะฮะ ถึงจะรู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันไปใช้ได้ผล เพราะ ทำไมถึงบอกว่าคนที่ผ่านพุทธวจนะมาจริงๆเพราะหนึ่งคือไอ้คนที่ฟังคนที่อ่านคนที่ศึกษาธรรมะที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย เขาจะรู้นะ พอเขารู้แล้วเขาก็จะมองเห็นพอเขามองเห็นแล้วเขาจะเชื่อเขาจะศรัทธา เวลามีปัญหาเวลามีภัยมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไอ้พวกนี้เข้าไปข่มเข้าไปดับความเจ็บปวดแต่ถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็จะมีวิจิกิจฉาลังเลสงสัย เฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าวะเอ้ยถ้ามันเป็นถ้ามันดีอย่างนั้นต้องไปหาหมอทำไมวะก็เอาธรรมะสิมารักษาก็จะคิดไปอย่างนี้ มิจฉาทิฏฐิเหล่านี้ก็จะเหมือนกับ คนที่ถูกลูกศรนะ เออ คนที่ถูกลูกศรโดนยิงอ่ะ คราวนี้ บรรดาญาติโกโหติกาทั้งหลายก็เห็นแล้วก็สงสาร ก็จะไปเอาหมอมารักษา ไอ้เจ้านี้ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งรักษาอย่าเพิ่งรักษา ขั้นข่อยบ่ท่านหู้บักมันไม่ยิ่งข่อยนั่น ข่อยบ่ให้รักษา ข่อยต้องหู้การบักที่ไม่ยิ่งข่อยน่ะเป็นไผ และอาวุธที่มันใส่ยิ่งน่ะมันเอาอีหยังมายิ่ง มันเอาธนูบ่หรือหนาไม้บ่ แล้วว่าท่านพ่อเนี่ยเพิ่นอยากหู้ฮอดลูกธนูอีกพุ่นใด อันลูกธนูที่มันยิงมาเนี่ยมันเอาอีหยังเฮ็ดขนหางมัน เออ แล้วสายธนูนั่นน่ะมันเป็นปอหรือมันเป็นฝ่าย พูดได้อยากหู้ไปฮอดพูดได้ ก็คือการ กับพวกที่ผู้หูธรรมะ ที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าก็มาวิจิกิจฉาลังเลสงสัยเป็นไปได้บ่เป็นไปได้บ่ สุดท้ายก็เลยบ่ได้รักษาตายนะฮะ บุคคลนั้นก็เลยตายก่อนนะก่อนที่จะได้รักษา เพราะมัวแต่มาลังเลสงสัย ธรรมะนี่ก็เหมือนกันนะฮะ คำที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนี่ก็เหมือนกัน ถ้าท่านมัวแต่ลังเลสงสัย เวลา ผจญกับปัญหาหรือผจญกับมารเออมารคือความเจ็บไข้มารคือความตายนะ ท่านไม่มีทางที่จะรอดไปได้จากมันหรอก ท่านก็จะนอนจมอยู่ในกองบ่วงนั่นแหละนะฮะสุดท้ายนายพรานมานายพรานก็จะเอาท่านนะ ไปทำอาหารซะ นะฮะเพราะฉะนั้นอยากหลุดพ้นอยากมีที่พึ่งอันถาวรนะฮะ ก็ต้อง เอาไอ้ตัวเนี้ย มันช่วยได้จริงๆนะฮะช่วยได้ในยามอาพาธในปัจจุบันช่วยได้ ในอนาคตแม้นเราตายไอ้ตรงนี้ไม่เคยตายนะฮะแต่ไม่เคยตายนี่ก็ด้วยความเชื่อที่อ่านมา แล้วก็มาเปรียบเทียบในยุคปัจจุบัน ไอ้สิ่งอื่นที่จะช่วยเราในอนาคตนี่คงไม่มีแล้ว ก็มีสิ่งเดียวนี้นะฮะ ที่เราจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ อย่าไปคิดนะอย่าไปคิดว่าไอ้ตอนที่ว่าจะตายแล้วจะเอามาใช้เนี่ยจะตายแล้วค่อยฟังธรรมะเนี่ยอย่าไปคิดเพราะถึงตอนนั้นเรามันยากมากมันลำบากมากนะฮะ ดีไม่ดีมันจะไม่มีใครเอามาให้ฟังด้วยสิ สั่งสมไว้เสียแต่บัดนี้ ช่วยได้เยอะ นะฮะ เข้าใจจริงๆแล้วช่วยได้เยอะนะ โดยเฉพาะ อาการ อาพาธ บางทีมันเจ็บขึ้นมาหนักๆนี่นะครับโอ้โหมันโคตรทรมานนะทรมานจริงๆนะเดินเอาหน้าถูดินไปเลยแหละครับเพราะมันปวดมากนะฮะมันปวดมันเจ็บมันอึดอัดมัน มันไม่ใช่ว่ามันเป็นแล้วมันจบนะมันเป็นแล้วมัน มันแบบ ทำพอรำคาญทั้งวัน เออ จะนั่งก็ไม่เป็นอันนั่งจะนอนก็ไม่เป็นอันนอนจะกินก็ไม่เป็นอันกินเป็นผะอืดผะอมมันยังไงไม่รู้นะฮะ หน้าตาไม่แจ่มใสอ่าเหมือนพระพุทธเจ้าเดินไปเจอใครคนหนึ่งที่ หน้าตาเศร้าหมองอ่ะเออลูกแกตาย เหมือนเหมือนอย่างนั้นแหละนะ พระพุทธเจ้าเดินไปเจอก็เลยถามว่าข้าหบดีเป็นอย่างหน้าตาของเจ้ามันคือเศร้าหมองแท้ ขบุรีก็บอกว่าโอ้ยสิบ่ให้เศร้าหมองจังได้ลูกน้อยของข่อยตายไปแล้วผู้หนึ่ง มือมือหนึ่งข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วมาเที่ยวเบิ่งแต่หลุมศพของลูกนี่แหล้วว่าซั่นว่า อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ วันวันหนึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะกระวนกระวายแต่ไอ้กับเรื่อง ของโลคาพยาธินี่แหละนะครับ อันนี้บอกไว้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับใครที่ไม่เคยได้ฟังธรรมก็หันมาฟังซะ อย่างน้อยๆมันก็จะช่วยบรรเทาอาพาธของท่านได้ นะ โดยเฉพาะพระสูตรของคิริมานนท์เนี่ยนะฮะ อันนี้ใช้ได้ นะเป็น เป็นประโยชน์มากนะ แต่คราวนี้มันจะใช้ได้ไม่ได้มันจะเป็นประโยชน์มากน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับไอ้ คนศึกษานั่นแหละว่าเข้าใจในสิ่งนั้นๆได้ดีได้มาก ขนาดไหน แล้วจะเอามาใช้ได้ขนาดไหนนะ ไม่ว่า คือถ้าเรา รู้แต่เผินๆเนี่ยมันก็เข้าใจได้แต่แค่เผินๆนะนะฮะ แต่ถ้าเรารู้ละเอียดมันก็สามารถเอามาใช้ได้ละเอียดเหมือนกับ เหมือนกับเรามีวิธีเปิดน้ำอ่ะ เออถ้าเราไม่มีวิธีเปิดเราก็แค่เอาหินเอานู่นนั่นนี่ออกไม่ได้ใช่ไหมน้ำมันก็ไหลค่อยนะ แต่ถ้าเรารู้วิธีการเอาออกปั๊บเนี่ยน้ำมันก็จะไหลพุ่งนะฮะ น้ำมันไหลพุ่งแรงขึ้นมา คราวนี้ความสว่างจ้าในใจมันจะเกิดขึ้น ทั้งภพนี้และภพหน้า ได้ทั้งสองอย่างนะฮะในปัจจุบันนี้ก็ได้นะ มันไม่ได้ในเรื่องช่วยของมันมันไม่ใช่ว่า จะหายนะมันไม่ใช่ว่าจะหายจากอาพาธนะฮะ คืออาพาธนี่ทำยังไงมันก็ไม่หายหรอกแต่มันบรรเทา มันบรรเทา มันบรรเทาคือหนึ่งมันอาจจะเราอาจจะกินยาใช่ไหมพอกินยาไปปั๊บ ถ้าคนไม่มีธรรมะนี่กินยาเข้าไปมันก็กลับไปคิดให้กระวนกระวายในเรื่องทางโลกเห็นไหม เออคราวนี้พอมันกระวนกระวายไปปั๊บมันสั่ง มันทำให้ร่างกายนี่ไม่สมสมดุลน่ะเออจิตจิตมันพาเป็น แต่ถ้าสมมติเรากินยาพร้อมกับมีธรรมะเข้าไปเป็นตัวหลักยึดอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นได้ไวนะฮะ มันจะมีผลดีทั้งปัจจุบัน ปัจจุบันก็คืออ่าถ้าเป็นโรครักษาโรคได้ รักษาโรคได้กับยาที่มันมีอยู่นะนะฮะไม่ใช่เอาแต่ธรรมะอย่างเดียวตายนะอันนั้นก็โง่อีกนะไม่มีปัญญาอีกนะ เออพอเป็นมาแล้วป้ากูไม่เข้าโรงพยาบาลนะกูจะเอาธรรมะนี่แหละรักษาไอ้นี่ก็โง่เกินไปนะฮะแยกไม่ออกว่า อะไรควรรักษาทางใดนะฮะเป็นโรคเป็นไข้ เจ็บไม่สบายก็ต้องไปหาหมอนี่ถูกแล้วนะฮะหมอก็จัดยามาให้กินนี่ถูกแล้ว คราวนี้กินยามันก็ต้องควบคู่กันไปรักษากายกับรักษาใจมันก็ต้องไปด้วยกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้รักษากายกับรักษาใจเนี่ยรักษาใจมันได้ทั้งสองภพภพปัจจุบันกับภพอนาคตเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปัจจุบันมันไม่เป็นโรคก็ดีไป เราก็ยังได้ลาภปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาแทน ลาภปัจจัยนั้นก็คือความสุขความสบายกายความสบายใจใช่ไหม แต่ถ้ามันมีโรคมันก็ได้บรรเทานะฮะ อันนี้ได้สองอย่างถ้าไม่มีโรคเราก็ได้ ความอยู่เป็นผาสุก ความไม่ทุกข์ใจนะฮะนะแต่พอตายไปเราก็ได้อีกนะถ้านรกสวรรค์ไม่มีอ้าวเราก็ว่างเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์แต่ถ้านรกสวรรค์มีอ้าวเราก็หลุดนะฮะหลุดออกจากนรกสวรรค์นะ การเวียนว่ายตายเกิดเราก็ไม่มีนะฮะถ้าเรามีธรรมะนะไอ้ตรงเนี้ย มันมีแต่ดีกับดี เพราะฉะนั้นอย่ารอให้อาพาธเกิดแล้วค่อยศึกษาธรรมะศึกษาธรรมะเสียแต่วันนี้ดีที่สุด เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้